สองหนึ่งไป
ฟ้าสีทองครับพี่น้องครับผม
ยาว
โอ้สุดยอดเลยครับผมยังฮอตคือเก่านะครับโอ้โห
ผมคำลำลือนะครับ ระบบการทำงานเริ่มนะครับโยกสองสามจังหวะ บอลบัมปือออก โยกโต เบน ระบบการเผาใหม่เริ่มจางออก แหลมออก ตาเปล่าชัดเจนหางดี
โอ้หางดีนะครับ
เอาปากไปยังที่งานโกแกนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะครับผม
นอนสิงแล้วเป็นเซตเบื้องคอเป็นเบื้องคอแล้วจะเป็นโกแกเด้อให้รับทราบนะครับเขียนโต๊ะนะครับ
คลิปนี้นะครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งนำเด้อครับผม